สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
อยู่กับพวกเราในรายการเมนูตาโต
เมนูตาโต
พี่เทพมาแนะนำเมนูอะไรครับผม
เมนูนี้ก็คอนเซปต์มาจากบลูเบอรี่ชีสเค้กใช่เราคิดได้ระหว่างกลับบ้านเมื่อวานเลย ชิวๆลมเย็นๆ
ลมเย็นๆแล้วนึกออก
มันทำให้นึกออกนะ ก็เอาใจสายหวานนะครับก็มันจะมีความคล้ายๆชีสเค้ก
<laughs> ครับผม อืม
มีความเปรี้ยวอมหวานใช่เหมาะกับทุกคนหรือว่าคนที่อยากเติมความหวาน แต่ต้องบอกกันนะครับว่าแก้วนี้ไม่หวานมากกำลังดี
อ๋อไม่หวานโดดเกินไป
ใช่
อ่ามันน่าสนใจขนาดนี้รออะไรครับเดี๋ยวผม
อ้าว
พาไปให้พี่เทพชงกันเลย
ไปกันเลย ต้นไม้ช่วยเราชงหน่อย
อ่าได้เลยครับผม
อ๋อเดี๋ยวก่อนแนะนำวัตถุดิบก่อนเลย
อ่า
ว่ามีอะไรบ้างเริ่มต้นก็เป็น
ใช้ เมล็ดกาแฟอะไรครับพี่เทพ
บลูเบอร์รี่ อโรมาคราฟครับผม แล้วก็อย่างที่สองจะเป็นไซรัปวานิลาและไซรัปลิ้นจี่ของ Coffman ครับและ นมสด
เมจิ
เมจิใช้แค่นี้เลยง่ายๆมาลองทำกันต้นไม้ช่วยเราหน่อย
อืม ได้ครับ
ขั้นแรก
ใช้วานิลาเท่าไหร่นะครับ
สิบกรัม
อ่าสิบกรัมแล้วไงต่อครับพี่เทพ
ไซรัปลิ้นจี่
ลิ้นจี่คอปแมนกี่
ยี่สิบกรัม
โอเคโอเคยี่สิบกรัมเรียบร้อย
และนมสดหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมครับ
ครับผม นมสดใช้เป็นนมสดอะไรครับพี่เทพ
เมจิครับผม
อืม คนเลยนะครับอืม
ครับ
ถือว่าชงง่ายนะครับเนี่ยขนาดผมชงไม่ค่อยเก่ง
ง่ายๆเมนูนี้ สบายๆเลย
อืมชงได้นะ
คนให้แตกครับผม
คนให้แบบเนื้อไซรัปละลายเนาะครับแล้วไงต่อครับพี่เทพ
อ่ะเสร็จแล้วเราพักไว้ก่อน
อ่าพักเบรกไว้ก่อน
อ่ะเดี๋ยวเราบดกาแฟให้
โอเคใช้เป็นกาแฟกี่กรัมครับพี่เทพ
กาแฟก็ ยี่สิบกรัมครับ
อ่าเราก็ตวงยี่สิบกรัมเนาะ
ยี่สิบพอดี
อืมนี่ขนาดยังไม่ได้บดยังหอมขนาดนี้
หอมจัดเลยต่อไปบด ก็กาแฟเราใช้ยี่สิบกรัมสกัดเป็นเอสเปรสโซ่นะครับก็หนึ่งต่อสอง
อ่า อืม
จะ สกัดยิวออกมาที่สี่สิบกรัมครับ ใช่ก็ที่เลือกใช้เอสเปรสโซ่เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างพอดีกับทั้งนมทั้งไซรัปที่ผม
โอ้นี่แค่สกัดนี่
ปรุงขึ้นมา
หอมฉุย
ครับผม โอเคครับก็เราสกัดกาแฟเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต้นตักน้ำแข็งให้เราหน่อย
อ่า ได้เลยครับผมโอเคครับผม
แล้วก็ราดช็อตกาแฟลงไปครับ
ราดเลยนะครับผม
ราดลงไปเลย
ต้องวนไหมฮะ
วนครับวนวน จึ๊บ
ตกแต่งด้วยโรสแมรี่นะครับ
และปิดฝาครับผม
อืม
โอเคครับเรียบร้อยครับผมสำหรับเมนู Cheesecake coffee ครับ
Coffee โอ้โหมันแยกชั้นแล้วสวยจังเลยครับ
ใช่ ใช่ครับก็เวลากินก็จะนึกถึงบลูเบอรี่ชีสเค้กครับเพราะว่า
อืม
เราใช้เป็นอโรมาคราฟบลูเบอรี่ครับแล้วก็ด้านล่างจะมีความเปรี้ยวอมหวานจากทั้งลิ้นจี่และวานิลาครับ
ผมชักอดใจไม่ไหวละ
ชิมกันไหม
อยาก ได้เลยครับ โอ้ยแยกชั้นอย่างนี้ผมอดใจไม่ไหวแล้วพี่เทพแนะนำวิธีการชิมเมนู Cheesecake coffee ของเราหน่อยครับ
ถ้าอยากสัมผัสรสชาติกาแฟแบบเน้นๆก็แนะนำว่าให้ดูดนมข้างล่างก่อนแล้วค่อยมาดูดกาแฟข้างบนครับ
อ่า ก็คือเริ่มดูดจากข้างล่างก่อนแล้วก็ขึ้นมาข้างบน
มัน ใช่ ให้นึกถึงตอนกินชีสเค้กเนอะเราตักตักผ่านทีละชั้นกินพร้อมกันหรือว่าถ้าไม่ชอบดื่มอะไรที่มันซับซ้อนมากก็คนให้เข้ากันแล้วก็ยกดื่มได้เลยครับ
อ๋อ อ่า โอเค งั้น งั้นวันนี้เราคนไหมครับแล้วก็เทชิมได้
ได้คนเลยคนเลยอ่ะเราเอาช้อนมาให้
โอเคครับได้ครับ
เปิดฝาคนได้เลย
คนแบบนี้นะครับผม
อืม
อืม
เราเราคนให้ไหม
อ่าได้ครับพี่เทพได้ถนัดกว่าอ่า
โอเคครับ
อ่ะผมเตรียมแก้วสุดพิเศษตะมุตะมิน่ารักแบบของเรามาแล้วเนี่ยแก้วชิมของเรา
โอเค
โอเค
โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ
โอเค
มาชิมกัน
ก่อนชิมเรามีพิเศษของเราเหมือนเดิมเคยครับ เชียดอ่า อืม
อร่อย
ค่อนข้างออกบลูเบอร์รี่ชัดนะครับ
ใช่เปรี้ยวอมหวานเหมือนบลูเบอรี่ชีสเค้กไหม
อืม เหมือนกำลังกินขนมเค้ก โรยด้วยชีสนวลนวลหอมหวาน หอมหวาน
หอมหวาน
อ่าดีจังพร้อมไปเริ่มงานต่อไปแล้วแล้วเนอะ
ได้ครับ จบกันแล้วนะครับวันนี้อ่าก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่ช่อง Coffman x Ricco
อ่าครับผม
แล้วมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการเมนูตาโต
เมนู โอ้ เราพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ